If I took you home, it'd be a home run. Show me how you do.
แหมยืนขาเดียวนะฮะ สองขาผมยังล้มเลยนะครับ นับภาษาอะไรกับขาเดียว นะครับ ทิ้งให้หมดครับอย่าให้เหลือ ไฟแช็กจุด ไฟแช็กไม่ค่อยดีนะครับทำการจุดใหม่ครับ อันนี้พี่เลี้ยงครับ เดี๋ยวเราจะทำการนะครับวางไว้บนโต๊ะนะฮะ และน้องเต้ยโศกน่าจะไม่ใช่เต้ยโศกเต้ยโชว์จะได้ยืนข้างบนหรือไม่นะครับอันนี้คือการคาดเดาของผมเองนะครับ ใจเย็นใจเย็นสมาธิสมาธิสติสติ ดูนะครับการแสดงครั้งนี้นะครับของน้องเต้ยโชว์ โอ้โหเป็นภาพที่สวยงามมากครับน้องเต้ยยืนอยู่แล้วก็มีผู้ขึ้นข้างบนโอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดนะฮะเป็นมหามงคลจริงๆ และสำหรับตอนนี้นะน้องเต้ยโชว์นะครับ ทำการนั่งนะ นั่งบนเชือกนะครับแล้วมีเก้าอี้ด้วยนะครับ เรามาดูนะสำหรับท่านี้กันนะครับ โอ้โห สมาธิน้องเต้ยสุดยอดจริง ตบมือ ตบมือดังๆโอ้โห ยอดเลยครับแหมแล้วมี background นะเป็นพุนะฮะสุดยอดจริงๆเลยครับน้องเต้ย น้องเต้ยกูเกิดเลย เยี่ยมเลย โอ้โห เต้ยน้องเต้ยโอ้โห อายุแค่16เองนะครับ โอ้โห ทิ้งเลย โอ้โหทิ้งให้หมด แล้วก็ระวังไข่น้องเต้ยระวังโอ้โห